กรมส่งเสริมการเกษตร มีวิสัยทัศน์ต่อการดำเนินงาน คือเกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมีพันธกิจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีขีดความสามารถในการผลิตและการจัดการสินค้าเกษตร โดยยึดหลักตลาดนำการผลิต ให้บริการทางการเกษตร และผลิตปัจจัยทางการเกษตร เพื่อสนับสนุนและจำหน่ายแก่เกษตรกร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และศึกษาวิจัย พัฒนางานด้านการส่งเสริมการเกษตร บูรณาการ การทำงานกับทุกภาคส่วน ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานตามภารกิจในการส่งเสริมด้านการตลาดสินค้าให้กับเกษตรกร โดยการจัดหาแหล่งจำหน่ายผลผลิต ร่วมกับหน่วยงานภาคี อาทิเช่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเมืองใหม่ โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สถาบันเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer สามารถนำผลผลิตมาวางจำหน่ายได้ ปัจจุบันมีการส่งเสริมตลาดจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ ตลาดเกษตรกรบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่ โดยเปิดบริการทุกวันจันทร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ตลาดเกษตรกรหน้าโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ เปิดบริการทุกวันอังคาร เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และบริเวณหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ เปิดบริการวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โดยมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายเช่น พืชผักผลไม้ เครื่องดื่ม อาหารแปรรูป สินค้าหัตถกรรม เช่น ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าว เป็นต้น ช่วยให้เกษตรกรมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพื่อกระจายสินค้า ส่งต่อให้กับผู้บริโภคได้โดยตรง ทำให้ผู้บริโภคเกิดความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการ สามารถสร้างรายได้และพัฒนาความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น
กระปูมันเบิดตัวนี้ซุปเผ็ดยี่สิบ ตัวนี้อ้อมบอลอ้อมบอลต้นหอม หมกปลายี่สิบครับหมูน้ำมันสิบบาท ครับ เนื้อทอดครับเนื้อทอด ตัวนี้ยี่สิบบาทครับ
ไม่ไหวจะพบสิ่งไม่อยากเจอ อยากเป็นก็ต้องเจอเข้าทุกวัน เธอรักฉัน ไม่ได้รักจริงๆรักเพื่อทิ้งให้ฉันนอนฝัน หลายไม่สลายก็ลา
เฝ้าใส่
หัวใจ
ซิมได้นี่ซิมได้ มีพันหน่อยกับพันใหญ่ บ่ได้ฉีดยาหรอกครับฉีดยาครับตัวได้เงินตัวแล้ว มันหวานกรอบนะแม่
เอาพักเราดีล่ะ
สิบบาทสิบบาทครับ
ได้พักได้เนื้อได้ปลาแดก
ครับละสิบบาทครับเอาด้วยครับเด้อครับสวยมากเบิดครับ ตัวนี้ซุปเผ็ด เก้าบาท
เพราะว่าเราบริสุทธิ์ยาดิ
อ๋อ อ่ามื้อนี้มื้อนี้มาซื้ออีหยังแน่คะสินค้าที่อยากมาซื้อ
พักไปลวก
อ๋อ
ส่วนมากของเรานี่บ่ ซื้อกับวัตถุอย่างเพราะว่าเราหูว่ามันสะอาดนะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษนะ
นะครับเด้อ
แหนมันบ่เอาใส่ถุงค่ะ
ครับใส่ถุงเลยแม่ กำละสิบบาทสิบบาทครับ เก้าห้าบาทครับเอาอะไรครับ ครับผักแกงครับห้าบาทครับ
เข้าเอาไปเราก็กำหนึ่ง
นะครับ
แม่ได้หยังแน่คะ
ได้พักค่ะ
อ๋อผักอีหยังแน่คะที่ซื้อไปนะ
พักกระจ
อ๋อ
ผักกระจร
มาดูบ่คะ
มาดูมาถูกจันค่ะ
มาทุกจันเลยนะคะ
แกงหน่อยนะครับครับมันก็รอครับแม่ตัวไหนครับ
ใหม่ๆผักมันอีก
สวัสดีค่ะ ฉันนิราวันปาสาจันทร์ค่ะ เป็นเกษตรกรต้นแบบของอำเภอศรีเมืองใหม่ กับเปิดตลาดอินทรีย์ของเฮาได้มาตรฐานอินทรีย์ ของไอ้กินสบายใจกับ ของอุบลเนาะค่ะ เท่ากับมีมีการในเปิดขายตลาดอินทรีย์ที่หน้า อำเภอ ก็ไปโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่เนาะค่ะสินค้าของเราส่วนมากนี่จะเป็นแปรรูป ของสวนจะเน้นเรื่องแปรรูปค่ะ ตอนนี้เราแปรรูปไปเข้ามาแล้วก็มีสินค้าคือ ผงกล้วยค่ะผงกล้วยดิบ ใช้สำหรับไอ้ เป็นกระเพาะแก้แก้กระเพาะแก้กรดไหลย้อนเนาะค่ะ เราก็สิเน้นเรื่องแปรรูปตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดไอ้ข้าวโป่งโบราณอยู่ค่ะ เราก็สิมาลงที่ตลาดของเรา ในจุดนี้ค่ะแล้วก็เน้นเรื่องขายในเมืองนำค่ะที่ ห้างสุนีชั้นหนึ่งช็อปกินสบายใจเนาะค่ะเราจะเน้นในเรื่องการแปรรูป เพราะว่าเราจะไปง่ายไปสะดวกเน้นของไอ้ที่เราจะสามารถแปรรูปได้เนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดสนใจที่จะสมัครตลาดของเรา ก็เชิญสมัครได้เด้อค่ะในอำเภอศรีเมืองใหม่ เรามีหม้องหม้องค้าหม้องขายเพื่อจะเพิ่มรายได้ในครัวเรือน แล้วก็เฮ็ดออร์แกนิกร่วมกันค่ะ อันนี้มะนาวเนาะค่ะสิบบาท ก็หลายลูก หลายลูกค่ะ เราก็ ขายพอพอกินเนาะค่ะพอพอใช้คือสิบบาทจาก จากไอ้สวนไอ้สมาชิกเนาะค่ะ มะนาวอันนี้ก็เป็น แจ่ว แจ่วของไอ้ เอาเห็ดเฮ็ดเนาะค่ะสมาชิกเพิ่นก็ได้ร่วมกิจกรรมนำคนที่มาบ่ได้ค่ะ อันนี้ชะอมกำละสิบบาท เพิ่นก็ได้มาสี่ห้ากำจั่งซี้ค่ะมาร่วมกันขาย บ่สามารถสิมาได้ก็ฝากเราขายได้ค่ะ อันนี้เป็น หน่อไม้แปรรูปเนาะค่ะ เอาไว้ซุป ใส่กับยานางเรียบร้อยค่ะถุงละยี่สิบบาท ไอ้ฝรั่งขี้นก อันนี้ฝรั่งขี้นกบ้านเฮาไอ้จะปลูกมันจะ มันจะบ่เป็นโรคเป็นแมลงเจาะ ใจมันก็สีสีแดงเนี่ยเฮาก็ สีแดงๆค่ะมันจะแซ่บกว่าฝรั่งไอ้ขี้นกทั่วๆไปค่ะ ถุงละสิบบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวหมากข้าวหมากแบบโบราณเนาะค่ะ สูตรเฮาเฮ็ดเองนี่ก็คือ ถ้าเฮาใส่ เฮาบ่ได้ใส่ใบตองเพราะว่าน้ำมันจะหกทำให้เลอะเทอะเฮาก็ใส่กับกล่องเพื่อจะเคลื่อนย้ายไปได้ง่ายเนาะค่ะกล่องละสิบบาทค่ะ นี่ผง ผงกล้วยดิบ ปริมาณยี่สิบ ยี่สิบกรัม ยี่สิบกรัมนี่เฮาเฮาขายซองละยี่สิบห้าบาท สามารถส่งได้สี่สี่ครั้ง ช้อนหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาเนาะค่ะ ส่งยามมื้อเช้า แก้กระเพาะเนาะค่ะแก้กรดไหลย้อน ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะ แสบ แสบในช่องท้องก็สามารถทานได้ค่ะเพื่อบรรเทาอาการแล้วก็เคลือบกระเพาะนะคะ ซองละยี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้ชุดละร้อยค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราก็สิส่งให้ เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้เฉพาะเลยค่ะ
มีเพจหรือว่า Facebook ให้ติดตามบ่ค่ะ
มี Facebook ค่ะ Facebook ของสวนใจเพชรค่ะ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ เด้อค่ะ หกหนึ่ง สองสามห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามค่ะ
อาสวัสดีครับ ผมนายสมานประสบสุข อยู่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ บอกง่ายๆว่าก็คือสปกนะครับเนาะ ไอ้ร้านของเขาก็มี มีทอดเนื้อ มีปลาแห้งครับ ถุงละยี่สิบบาท มีงางาดำ ถุงละสิบบาทครับหอยเชอรี่หอยเชอรี่เลี้ยงครับ ถุงละยี่สิบบาท ซุปเห็ดก็ยี่สิบบาทครับ ข้าวมีลาบนกเขาน้ำ <coughs> ถุงละยี่สิบบาทครับ มีหน่อไม้ครับ มีไม้หน่อไม้แปรรูป ไอ้ขวดละสิบบาทครับหน่อไม้ส้ม อ้อมบอนก็มีครับอ้อมบอนใส่หมหอยเชอรี่เท่านี้ละแปรรูปเนาะครับเนาะมีบอน แล้วก็หมกปลาหน้าครับหมกปลาขอน ปลาหน้าก็ยี่สิบบาทครับ แล้วก็มีหมกหน่อไม้ยี่สิบบาท แจ่ววองปลาแห้งยี่สิบบาทคือกันครับ มีบักนาวนะครับเนาะมีบักนาว มีสับปะรดครับ อยู่ในศูนย์เขามีขาย มีหน่อไม้สดก็มีครับ ถ้าสนใจอยากได้ก็ คันอยากได้หน่อไม้สดๆก็คือสั่งเอานะครับกับมาส่งโลละยี่สิบบาท แล้วก็มีสับปะรดมีบักนาวมีมะขานะครับเนาะ ข่าตะไคร้อยู่ในศูนย์ก็มีหลายอย่างอยู่นะครับเนาะ ในส่วนที่เอามาขายหมื้นี้มันก็บางไปเน่ เพราะว่า มันมาแต่เช้าขายใกล้สิหมดแล้ว <laughs> กะตลาดนัดของเฮาเนาะครับเนาะอยู่ซอยที่ทำงานนายอำเภอ ตรงข้ามกับไปรษณีย์เนาะครับเนาะให้พี่น้องเฮาสนใจกะมาซื้อนะครับ อาหารปลอดภัย กินแล้วสบายใจ กินแล้วบ่คึด กินแล้วมีแต่ความสุขเนาะครับเนาะด้วยครับศูนย์หกสี่ สี่แปดหก แปดหนึ่งสามเก้ากะสำหรับร้านเฮากะเอาเอาไว้ซ้ำดีก่อน สวัสดีครับ
คืออันนันทนาบุญมาศค่ะอยู่บ้านโนนใหญ่ค่ะตำบลโนนใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่เฮาจ้ะเป็นสวนสวนนันทนาค่ะร่วมใจค่ะจ้ะอยู่ติดกับโรงเรียนนั่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาค่ะ อยู่บ้านโนนใหญ่ ตอนนี้สินค้าก็มีไอ้มีผักสลัดค่ะ มีผักสลัดแหน่มีอันกะเพราแหน่ค่ะมีผักกะแยงแหน่แล้วก็มีกบแห้งนี่จ้ะกบแห้งปลาแห้ง สลัดบ้านเฮาจ้าสลัด ออร์แกนิกค่ะ สลัดกรอบ
ขายจั่งใดแหน่คะ
ตอนนี้ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ แล้วก็มีกับมะเขือกบแห้งน้ำค่ะแปรรูป
อ๋อ
เป็นสินค้าแปรรูปค่ะตัวนี้กบกับปลานี่ถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
บาทครับสิบบาทครับ
เฮ็ดยากอยู่บ่คะกบเฮ็ดจั่งใดแหน่น้อ
โอ้ยมันกะ <laughs> ถ้ากับมาหลอกหนังจ้ะมาหลอกหนังแล้วถ้ากับมาย่างทาน
กำละสิบบาทครับสิบบาทครับคุณแม่ครับสิบบาทครับ
เฮ็ดยากแน่อยู่ค่ะเพราะว่ากะ <laughs> ใส่ก็พยายามหลายเติบ
อันนี้เราเอาไปเฮ็ดอิหยังได้แหน่คะ
ไปเฮ็ดน้ำพริกก็ได้ค่ะไปทอดไปทอดกินก็ได้ไปเฮ็ดปิ้งกินก็ได้ค่ะปิ้งไฟอ่อนๆทอดไฟอ่อน
ครับผมร่วมนะครับนี่ครับใส่ลาบใส่ก้อยครับใส่ปนใส่แก้วครับกำละสิบบาทครับผักกาดจอนครับต้นหอมครับกำละสิบบาท
แล้วก็เป็น พริกปลาแห้ง พริกปลาย่างนะค่ะพริกกบแห้งนะ กบย่างสินะคะมันเฮ็ดได้แปรรูปได้หลายอย่าง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทมะเขือส้มผักบัวหอมบวบแกงนะครับแตงตำกันนี่นะครับนี่ครับ
ล็อกมันก็มีกะเพราค่ะ เราทำเป็นกะเพราแล้ว
ครับกะหล่ำกันนี่ครับกะหล่ำผักกาดขาวนะครับ
กะเพราแน่ ผักกระแยงก็มีแล้วกัน สินค้าเฮาช่วงนี้กำลังสิไล่ลงผักอยู่ค่ะมันกำลังฝนกำลังเริ่มเบิดแล้ว ต่อไปอาจจะมีสินค้าหลายกว่าเก่า ช่วงนี้ยังมีซ้ำอีกก่อนค่ะเนี่ยมื้อเช้าจะออกตามตลาดนัดค่ะถ้าเป็นอันถ้าเป็นวันจันทร์ก็สิอยู่ตลาด
ถ้า
เกษตรอินทรีย์นี่แหละค่ะอยู่อันนาที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่แล้วก็วันอังคารสิอยู่โรงอยู่ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ค่ะวันอังคารแล้วก็ถ้าแจ้เป็นยามมื้อแลง
นี่
ทุกวันค่ะอยู่ในตลาดสด
เอาแม่แม่
เทศบาลศรีเมืองใหม่จ้ะ
ยังไม่ไม่
โตได้ น้ำตลาดนี่ก็ได้ค่ะแล้วก็ โทรศัพท์ก็มีศูนย์แปดศูนย์ สี่หกเก้าห้าหนึ่งห้าสามจ้ะ
ครับสวัสดีครับ เขาเป็นแปลงผักนะครับหรือเป็นแปลงวิสาหกิจชุมชนผลิตพืชอินทรีย์ครับ ของตาลจุ๋มเครือข่ายครับสีเมืองใหม่นะครับเด้อครับ อันนี้ครับปลูกผักในโรงเรือนครับโรงละแสนเดี๋ยวนี้ได้หกโรงครับ แล้วก็ปลูกผักกาดจ้อนผักหอมร่วมผักต้นหอมผักซี่หอมซี่เหล้าครับผักกาดหินครับ ถั่วผู้ครับต้นหอมครับนี่ครับนี่ครับที่ปลูกในโรงเรือนครับ ว่าจะเป็นบักแตงครับเป็นกะหล่ำนะครับเด้อครับบักเขือเทศครับบักแตงขาวอย่างนี้นะครับ เป็นเครือข่ายครับสีเมืองใหม่ครับตลาดนัดสีเขียวเครือข่ายครับอำเภอพิบูล อำเภอตาลจุ๋มครับ ผู้ก่อตั้งก็คืออำเภอพิมูลครับเข้าเครือข่ายครับตาลจุ๋มเชียงใหม่ครับเป็นเครือข่ายเดียวกันครับ เราเป็นมะงูเหี่ยวกันนี่นะครับนี่ครับปลูกเองครับตัวนี้เป็นบักซีดาครับ เขากับปลูกครับบักซีดาครับ กรอบๆนะครับนี่ครับโลละสามสิบบาทครับบักบวบกับกองละยี่สิบบาทครับ อันนี้บักแตงเขียวครับมันแตงตลาดนะครับ ครับแตงอ่อนๆครับ อันนี้ครับ ครับมันนี่เป็นถ้าเขาเห็นโรงเรือนเขาเห็นเป็นอินทรีย์นะครับ แต่ว่าเขาว่ากองครับอยู่อยู่ในแผงครับ อยู่ร่วมกันครับคนละแยกครับนี่ครับทางนี้ครับกับทางนั้นครับ
โอเค
ครับเป็นอินทรีย์ครับ ครับถ้าสนใจติดต่อนะครับเนาะซื้อผมกับสวนนะครับ สมจิตการเกษตรครับ แล้วก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดสองสี่หนึ่งครับอยู่อำเภอตาลสุมครับอยู่ใกล้ๆกับเชียงใหม่ร้อยต่อกันครับ เชื่อมกันเลยครับติดต่อได้นะครับเด้อครับ สนใจครับ เฮากันมีการ ปลูกยกระดับครับ ให้ข้อมูลครับนี่ครับ อันนี้เฮาเอามาขายนี่ปลูกยกระดับครับ แบบนี้นะครับขึ้นมาเจ็ดสิบเซนครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปั๊มมี่นะคะ อันนี้วันนี้มาขายน้ำวันนี้จะมีมีกาแฟร้อนนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟร้อนใส่ใบเตยนะคะ สมุนไพรนะคะกินแล้วสดชื่นแล้วก็จะมีเอ่อพวกน้ำดื่มทั่วไปค่ะ เช่น ไอ้สปอนเซอร์ แล้วก็มีน้ำหวานทั่วไปเน้นๆเลยคือ เป็นน้ำตาลสดหวานชื่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อพวกผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ถ้าท่านที่สนใจมาซื้อได้เลยนะคะ อร่อยมาก ที่นี่ตลาดสดไม่มีวันแบบว่า ท่านเดินจะไม่มีแบบว่าไม่ได้ของกลับบ้านได้กันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันอาหารเพื่อกระเพาะนะคะ โอ่งนี่ผสมมันหวานญี่ปุ่นนำเด้อค่ะเด้อนี่ ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งข้าวได้ทั้งมัน
ได้อะไรวะ
อ่าตัวนี้เป็นสลัดอิหยังแหน่คะ
พัตเลียกับสลัดเปรี้ยว
แบบ
เดียเนาะ
สวัสดีค่ะธนรดาแสนศรีจ้า อันตอนนี้จะเป็นข้าวเกรียบโบราณนะจ๊ะ ขั้นตอนการทำก็จะทำการนึ่งข้าวเหนียวก่อนหมักไอ้แช่ข้าวเหนียวไว้คืนนึงแล้วก็เอามานึ่ง แล้วก็เอามา ใช้ครกกระเดื่องตามส่วนผสมก็จะมีงา มีน้ำตาล มีใบเตยใส่ให้มันหอม ถ้าเรามีมันหวานญี่ปุ่นเราก็ใส่ให้เป็นสีม่วง มันหวานญี่ปุ่นสีม่วง แล้วทีนี้เราพอเราทำตำส่วนผสมให้มันคลุกเคล้าเข้ากันให้มันเป็นแป้งคล้ายแป้งอะเนาะให้มันเป็นแป้งเหนียวเหนียวแล้วทีนี้เราก็เอามาทำ มาคลึง มาปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็เอามาคลึงให้มันเป็นตีให้เป็นแผ่น แล้วก็เอาไปตากแดดสามชั่วโมงแดดร้อนๆเนี่ยเนาะแล้วก็กลับ แล้วทีนี้ ให้มันแห้ง เป็นแผ่นให้มันเป็นแห้งให้ แล้วเราก็เวลาเอามาย่างไฟเงี้ยเราก็ต้องใช้ไฟ ไฟแรงค่อนข้างแรงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แรงมันจะก็จะไม่ยืดออก คร่าวๆตอนที่เราเอามาปั้นเป็นแผ่นนี้เราต้องมีมีไข่ใส่ไข่แล้วก็น้ำมันน้ำมันหมู ที่เราเคี่ยวเคี่ยวสดๆนะไม่ได้เอาไว้นานเพราะว่ามันจะหืนเพราะเราใช้วันต่อวัน จ้ะ ก็ประมาณนี้
โอเคค่ะปกติขายยังไงบ้างคะ
ปกติก็จะขายแผ่นดิบก็มีแต่ขายแผ่นดิบนี่จะแผ่นละเจ็ดบาท ถ้าเป็นแผ่นที่ย่างเสร็จนี่จะแผ่นละสิบบาท
แผ่นดิบเนี่ยเราสามารถเก็บได้นานแค่ไหนคะ
เก็บได้นานเนี่ยค่ะได้ประมาณเป็นเดือนสองเดือนได้ แต่ว่าให้ให้เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติ
อ๋อไม่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็สามารถเก็บได้เนาะ
ได้จ้ะ
โอเค
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีไฟย่าง เราก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเล็กๆไปอบในไมโครเวฟก็ได้ ไม่ถึงสองนาทีเราก็สังเกตเอาถ้ามันสุกแล้วก็
อ๋อ
เผื่อเดี๋ยวมันจะไหม้เพราะว่าไฟมันจะ
ค่ะ ถ้าเป็นเตาอบอุณหภูมิปริมาณเท่าไหร่คะ
อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่นะอุณหภูมิ
ก็กะเอา
อุณหภูมิอยู่ที่ ร้อย ร้อยหนึ่งก็ได้
ค่ะ
ร้อยหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีมันก็สุกแล้ว
โอเคค่ะ
สังเกตเอาเนาะถ้ามัน <laughs> ปกติเขาลูกค้าที่ซื้อไปเขาจะประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเขาก็ไปกินกับกาแฟอย่างนี้จะอร่อยมาก
อ๋อ อันนี้
ตัวนี้จะเป็นแบบข้าวเกรียบโบราณจริงๆคล้ายๆข้าวเหนียวไม่มีส่วนผสมของแป้ง จ้ะ จะใส่สมุนไพรพวกงาพวกใบเตยอะไรนี้เข้าไปด้วยจ้ะ
ปกติจำหน่ายที่ไหนบ้างคะข้าวเกรียบ
ปกติก็จะมีถ้าเป็นตลาดตลาดเขตในชุมชนก็จะมีถ้าวันจันทร์ก็จะมีในที่ว่าการอำเภอ
โป่ง ค่ะ
เป็นตลาดนัดสีเขียว แล้วก็วันอังคารก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่
สั่งออนไลน์ได้ไหมคะถ้าอยากได้แผ่นดิบ
ออนไลน์ก็ได้จ้า
อ๋อ
ในในส่วนของแผ่นดิบ และตอนนี้เราก็จะมีส่งขึ้นอ่าห้างสุนีจะเป็นกินสบายใจช็อปนะจ๊ะตอนนี้ แล้วถ้าเป็นวันเสาร์วันเสาร์ก็จะมีตลาดสีเขียวที่ห้างสุนีเช่นกันที่กินข้างๆกินสบายช็อปก็จะมีไปจำหน่ายเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นแผ่นที่ย่างเสร็จแล้วนี่ก็จะยี่สิบบาท แผ่นละสิบบาท
ค่ะ
ช่องทางจำหน่าย
โอเค
อีกช่องทางหนึ่ง ตอนนี้ก็จะพยายามจะ
ผสมทำเป็น
อ่า ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นของมันหวานญี่ปุ่น มันม่วง
ค่ะ
สีจะเป็นสีนี้ ถ้าถ้าเพราะเราไม่ใช้สีผสมอาหาร ย้ายสีธรรมชาติ ใบเตยนี่ต้องใช้แบบเข้มข้นมากถึงจะเป็นสีเขียว เพราะเวลาไปตากแล้วมัน สีมันก็จะเป็นสีขาวเนาะ มันไม่เหมือนมันม่วงที่แบบว่ามันเป็นสีเข้ม
เราสามารถตัด ได้
ๆเออได้ ตัวนี้บอกแล้ว ตัวนี้เขาเป็นเอาขึ้นห้างเขาก็จะไปตัด ตัดแล้วขายเป็นเป็นเหมือนข้าวเกรียบทั่วไป ไปใส่ใส่ไมโครเวฟเอาจ้ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแบบว่าธรรมชาติเขาก็จะไปย่างเตา <laughs> แล้วในเมืองก็จะประมาณไปใส่ในไมโครเวฟมันจะสะดวกกว่า
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางจารุวรรณสมภูมิหรือว่ามิมี่ปามี่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้กสิมาแนะนำผลิตภัณฑ์เนาะค่ะผลิตภัณฑ์ที่ขายสินค้าเอามาขายเนาะค่ะ มีกล้วยเนาะค่ะ เป็นกล้วยหอมทองที่มาจากสวนเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะค่ะ เป็นของเจ้าของเอง อยู่ในสวนนะคะไม้สด ผู้ใดต้องการกะซื้อได้เนาะค่ะเนาะขายบ่แพงค่ะราคาขายอยู่นี่แค่หวีละสามสิบบาทเนาะค่ะถ้าขึ้นห้างก็คือหน่วยละเก้าบาทสิบบาทนะคะเนาะผลิตภัณฑ์ต่อไปเนาะค่ะ คือนี่กลุ่มของเฮาเนาะค่ะ กลุ่มไม้กวาด กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าบ้านปลูกกล้วยนะคะทำจากดอกหญ้าดอกแคมนะคะ ดอกหญ้าราคาเพิ่นขายตรงกะหกสิบห้าค่ะ ขายปลีกนี่ด้ามละเจ็ดสิบนะคะถ้าขายทรงนี่คือสิบด้ามขึ้นไปค่ะหกสิบห้านะคะผลิตภัณฑ์ของเฮานี่เป็นกลุ่มเนาะค่ะนี่ก็เป็นกลุ่มอันนี้ก็มีกวาดทางมะพร้าวเนาะค่ะมีกวาดทางมะพร้าวก็บ่ขายแพงนะคะด้ามละสามสิบบาทเนาะค่ะถ้าด้ามละสามสิบบาทกวาดได้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะคือหน้านี่ก็หน้ากวาดเขากวาดมันนะคะเลือกหาซื้อได้เนาะค่ะเนาะเป็นจากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเฮาเนาะค่ะ กลุ่มเฮากะ มีสมาชิกอยู่ประมาณห้าคนเนาะค่ะที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดประจำถ้าผู้ใดสนใจก็ต้องการสิเลือกหาซื้อก็ซื้อได้เนาะค่ะสามสิบบาท หรือว่าสิโทรก็ศูนย์แปดสี่หนึ่งหนึ่งสามสี่ศูนย์แปดเก้านะคะ โทรได้แล้วก็เอาไปส่งด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิพวรรณอินทชินนะคะ
อ่าในหมกบวบป้อมในอันนี้
ก็เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของ
ในหมกบวบป้อม
ตำบลเรือใหญ่ของเรานะคะพื้นผักอินทรีย์บ้านบกก็วันนี้นะคะ
ก็
ก็จะมี
บักบวบบ้านเฮา
ฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดนะคะ
แล้วก็ข้าวโพด
ที่เราปลูกเองนะคะ ก็ผิวก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ของอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมีใด ๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ ทางสวนเราก็จะมีฝรั่ง
ในบัก
กิมจูนะคะ แล้วก็มีฝรั่งไส้แดงนะคะ
ไข่
จะมีพวกหงเป่าสือหงจ้วนสือที่มาจากของไต้หวันนะคะ
เพิ่มตลาดให้แน่เด้อคุณหมอวันพฤหัส
แล้วก็ มีเฟิ่นหงมี่ค่ะ ที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกในช่วงนี้นะคะ
เออวันพฤหัส
แล้วก็จะมีผักสวนครัวพวกพริกพวกมะเขือนะคะ
ด้วยนะ
เราจะมาขายตามฤดูกาลนะคะ
มีผู้ป่วยวันพฤหัส
แล้วตอนนี้ก็จะมีพวกเอ่อ แบล็คเบอร์รี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่ที่กำลังผลผลิตยังไม่ออกนะคะ
เพิ่มด้วยเพราะว่าไม่ได้อยู่ข้างนอก
แล้วก็จะมี มัลเบอรี่ค่ะที่ที่เรา มีอยู่ในสวนนะคะ ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครสนใจนะคะก็
เห็น
มีตลาดตรงที่ที่โรงพยาบาลนะคะ วันอังคารเนาะแล้วก็วันจันทร์ก็จะมีที่ อำเภอของเรานะคะ จะเป็นของอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ มีช่องทางการติดต่อก็จะมี Facebook นะคะ Facebook ของทิพวรรณอินทชินภาษาอังกฤษนะคะ T I P P H A W A N ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมคะ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็จะมี ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สอง ค่ะ